สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Boss Kanta นะคะมี ข่าวพิเศษนะคะจะมาบอกทุกคนนะคะว่าที่ดินแบ่งล็อกไซโยกของเรานะคะ อีกประมาณ สอง เดือนหน้า คือประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ทุกท่านจะได้แหล่งเช็คอินนะคะ ถ่ายรูปแห่งใหม่นั่นก็คือทุ่งปอเทืองนะคะ ที่ไอยราแลนด์ของเรานะคะ อยู่ไม่ไกลจากที่ว่าการอำเภอไทรโยคค่ะทุกคน ใครที่สนใจที่ดินแบ่งล็อกสวยๆ ทำเลดีๆ แล้วก็เป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในอำเภอไทรโยคของเรารีบติดต่อมาเลยนะคะ ต้นเดือนพฤศจิกา ใครที่สนใจชอบถ่ายรูปเตรียมตัวมาเช็คอินกันได้เลยนะคะ ที่ที่ดินแบ่งล็อกอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ฟังตรงนี้แล้วสนใจอยากจะซื้อที่ดินแบ่งล็อกแบบเป็นโฉนดครุฑแดงกันแล้วใช่ไหมคะ ราคาแบ่งล็อกอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ราคาเริ่มต้น สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แต่ท่านไหนที่สนใจแบบ หนึ่ง ไร่ราคาพิเศษติดต่อมาได้ตาม ไลน์แอดของเราเลยค่ะ